สวัสดีค่ะ วันนี้พวกหนูจะมานำเสนอการทำโป๊งเหน่งกันนะคะ 1. หั่นไส้กรอกเป็นชิ้นๆให้พอดีคำ 2. แป้งอเนกประสงค์ 200 กรัม
Some skin.
3. แป้งข้าวเจ้า 32 กรัม
In moments unforgettable, you
4. ผงฟู 10 กรัม
that I am in.
5. เกลือ 1 ต่อ 2 ช้อนชา 6. ไข่ไก่ 2 ฟอง
And I will gladly hit the road, get up and go if I Sunday
7. น้ำตาลทราย 100 กรัม 8. ตีพอเข้ากัน 9. เทลงแป้งที่เตรียมไว้
Clouds are shrouding us in moments.
10. คนส่วนผสมให้เข้ากัน
You twist to fit the mold that I am in.
11. เสร็จแล้วก็พักทิ้งไว้ 30 นาทีก่อนใช้
Living like it's
12. นำน้ำมันพืชตั้งไฟให้ร้อน ถ้าร้อนแล้วนำทอดได้เลยค่ะ นี่ทอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปการทำโป๊งเหน่งก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนะคะ